สังคม
แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ชวนคุยยามเย็นในเรื่องที่น่าสนใจกับพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์
17:46 น.นะครับวันนี้กลุ่มผู้ประกอบการ อาชีพรถแท็กซี่อิสระนะครับได้เรียกร้องให้ภาครัฐออกมาตรการช่วยพักชำระหนี้ค่างวดรถจากบริษัทเช่าซื้อรถแท็กซี่ หรือว่าสหกรณ์แท็กซี่ด้วยนะครับหลังจากที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลให้รถแท็กซี่เนี่ยไม่มีรายได้หรือมีน้อยลงหรือบางทีไม่มีผู้โดยสารเลยด้วยซ้ำไปนะครับก็เลยต้อง ไม่สามารถจะหาเงินมาจ่ายค่าผ่อนชำระรถได้นั่นเองนะครับนายถนอมศักดิ์ชวลิตยันยงเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันช่วงนี้เราไปที่คุณวรพลเกมขุนทดนะครับ นายกสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณวรพลครับ
สวัสดีครับท่านพี่ธีรพัฒน์ครับผม
ครับเป็นไงบ้างครับตอนนี้
และท่านผู้ชมผู้ฟัง
เดือดร้อนกันทั่วหน้าแล้ว
ก็โอ้โห ถ้าถามว่าเดือดร้อนเนี่ย มันสุดขั้วหัวใจแล้วครับพี่
อืมอืม
ณเวลานี้นะครับผมตั้งแต่กุมภา
อืม
มีนา แล้วก็เมษาครับ
ครับ
รายได้ของพี่น้องแท็กซี่เนี่ยทุกคนนะฮะทั้งประเทศไทย นะครับเดือนมีนาเดือนที่แล้วข่าวคือเอารถไปคืน
ครับ
สหกรณ์ทั้งหมดเลยของ ภาคเหนือ มาเดือนนี้เมษาแท็กซี่จอด นะครับไม่มีใครขับ
ครับ
นะครับผู้ประกอบการนิ่งสนิทคนขับหาเงินนะครับแต่ละวันเนี่ย นิ่งนะครับนิ่งไม่มีความเคลื่อนไหวจากผู้โดยสารเรียกใช้บริการเลย
อืมไม่มีการเดินทางอืม
นะครับแล้วปัญหาเนี่ยมันก็เลยเกิดไปที่รายจ่ายครับพี่
ครับ
นะครับรายจ่ายก็ไม่พอ รายรับเนี่ยไม่ต้องถามหาเลยวันหนึ่งเนี่ย สถิติของแต่ละคน 100% ในกรุงเทพและต่างจังหวัดเนี่ย นะครับได้ยังไม่ถึง 5% เลยครับรายได้
ครับ ครับ
มันหลุดไปเยอะมาก 98% นะพี่
อืม
นะครับณเวลาเนี้ย ทีนี้ปัญหารายจ่ายเนี่ยก็คือเรื่องของค่างวด ที่ทางเราหลายคนผมขอใช้คำว่าหลายคน มันมีรวมทั้งประเทศไทยเนี่ยมันหลายคน
ครับ
คือผ่อนกับไฟแนนซ์ที่เป็นลิสซิ่ง ผมขอใช้คำนี้นะพี่นะไม่ขอเอ่ยชื่อเขา
อ่า อ่าไม่เป็นไร
นะผมขอสงวนชื่อเขาไว้แต่เราลงท้ายด้วยว่าลิสซิ่ง
ครับ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
นะครับไม่อยากให้เขาเสียหาย คือลิสซิ่งเนี่ย ทุกๆลิสซิ่ง มันจะต่างจากธนาคารที่ กลุ่มคนที่ซื้อรถเขียวเหลือง ผ่านธนาคารผมขอชื่นชมและขอขอบพระคุณธนาคารเกียรตินาคิน
ครับ
ขอเอ่ยนามได้เขาทำดีจริงๆไม่ต้องให้คนขับแท็กซี่เนี่ยไปลงทะเบียน
เขาทำยังไงเขาทำยังไง
เขามีฐานข้อมูลลูกค้าของเขาที่ผ่อนรถแท็กซี่กับเขาเนี่ย เขาพักนะครับ เขาพักโดยแค่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์
อืม
นะครับ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์แล้วเขาก็พักชำระหนี้ให้เลย6 เดือนครับ
6 เดือนนะฮะ
ไม่ว่านายกนายขอนายงอเนี่ยจะเป็นหนี้เท่าไหร่กับเขา
อ่าฮะ
เขาหวังว่าถ้าเมื่อฟื้นตัว เขาก็จะกลับมาพังงาดเหมือนกรรมกร นะครับ
อ่าครับ
บริษัทธนาคารเกียรตินาคินเนี่ย
อ่า
มันต่างจากลิสซิ่งซึ่งตอนนี้กดหัวเราเนี่ยเหมือนเราเนี่ย คือไม่มีทาง ดิ้นและออกไปไหนก็ไม่ได้
อืม
แต่เราก็ยังพยายามที่จะขอความอ้อนวอนขอความช่วยเหลือเขา นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องเราก็ทำทุกวิถีทางไม่ว่าจะไปร้องเรียนช่อง3ไม่ว่าจะไปร้องเรียนช่อง7ไม่ว่าจะไปร้องเรียนที่สำนักนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะไปร้องเรียนที่แบงก์ชาติหรือไม่ว่าจะไปร้องเรียนที่กระทรวงการคลัง
ครับ
เราไปทุกที่ แต่ผลลัพธ์ก็ยังไม่เหมือนธนาคารเกียรตินาคิน
อ่าครับทีนี้ประเด็นเนี่ยเราอยากจะได้ขนาดธนาคารเกียรตินาคินใช่ไหมฮะ
นะครับ คือได้เหมือนกัน มันทำให้เราเนี่ยลืมตาอ้าปากเมื่อยามวิกฤตนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันยังพอที่จะไม่ต้องมากดดันชีวิตตัวเอง
ครับ อ่า
แบบนี้พี่พีรพัฒน์ผมบอกพี่น้องทุกท่านจะฟังรับชมอยู่ แบบนี้เนี่ยเหมือนทำให้เราบีบให้เราเนี่ยต้องฆ่าตัวตายนะพี่นะ
ครับ
คนเรามันกลัวความตายอยู่แล้ว มันไม่มีใครอยากตายแต่เมื่อมันถึงวาระจริงๆอ่ะคือมันตกต่ำอ่ะชีวิตมันตกต่ำหรือแค่ศูนย์เรียกว่า 0% ชีวิตแล้วตอนเนี้ย
อืมอืม
เขาไม่ได้รับผลที่ควรได้รับอ่ะ นะครับเช่นว่ารัฐบาลจะจ่าย 5,000 ไหนล่ะครับ ตอนนี้ 5,000 เนี่ย
เดี๋ยวสิ <laughs> วันที่8วันที่ 8
หลายคน
พรุ่งนี้
ไม่หลายคนที่ผมในฐานะนายก ไลน์ผมเนี่ยไหลเข้าเป็นแบบ เป็นคลื่นน้ำอ่ะพี่ถาม
อืม
ทั้ง Facebook ผมทุกคนถามเรื่องเดียวกัน ตอนนี้ไม่ไปถามเรื่องขอต่ออยู่แล้ว ตอนนี้ถามว่า นายกผมจะได้รับสิทธิ์ไหมเนี่ยบางคนก็
เอา
โดนตีกลับเพราะอะไรเรื่องใบขับขี่
ไม่ แล้วคุณวรพลจะตอบได้ยังไงล่ะคุณวรพลไม่ได้เป็นคนที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้
ผมตอบเขาคืองี้พี่เขาถามเพราะเขาไม่มีที่พึ่งไงพี่
เออ
นะครับไอเราก็ตอบได้ไหมไม่ได้แต่เราให้กำลังใจเขาได้พี่
มันไม่มีใครตอบได้อ่าใช่ใช่
นะ เราตอบไม่ได้แต่เขาต้องการที่พึ่งอะพี่เข้าใจคนขาด
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
คนมันจะจมน้ำพี่ขอนไม้ขอนหนึ่งมันก็ต้องเกาะพี่
อ่าเข้าใจ
นะเราก็เหมือนขอนไม้ลอยน้ำมาให้เขาเกาะนะครับเพื่อให้หายใจออกเราให้กำลังใจเขา
อืม
คอยพยุงเขาไว้ให้เขาเนี่ยอยู่จนถึงฝั่งอ่ะอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ครับครับ อ่า
เนี่ยนี่คือที่ผ่านมาณวันนี้ผมก็จัดกิจกรรม นะครับวันที่ 28 ที่ผ่านมานะครับก็จัดกิจกรรมฉีดฆ่าเชื้อโควิดให้กับพี่น้องแท็กซี่
ครับ อืม
เพื่อทำให้ประชาชนเนี่ยเขาไว้ใจว่าแท็กซี่เราเนี่ยมีการป้องกัน ระดับหนึ่ง และวันที่ 18 เมษายนเนี่ยผมก็จะจัดอีกรอบหนึ่ง
ครับ
มีสปอนเซอร์เข้ามาเรื่องของแจกของแจกอะไรเนี่ยให้กับแท็กซี่ที่กรมการขนส่งทางบกนะครับวันเสาร์เนี่ย
ครับ อ่าครับ
เสาร์ 18 เนี่ยก็จะมีสปอนเซอร์มาใครที่ใจดีแจกข้าวแจกน้ำอะไรมาก็มาแจกที่นี่เลย
เดี๋ยวเสาร์ไหน
ให้แท็กซี่ได้รับกันทั่วไปหมด
เสาร์นี้11
นะครับ
เสาร์หน้าเนี่ยฮะ
18 เมษายนเนี่ยครับ
เสาร์หน้านะเสาร์หน้า
เสาร์หน้าเนี่ยพี่ก
เสาร์หน้าเสาร์หน้า
็ประชาสัมพันธ์รบกวนพี่หน่อยนะเพราะว่ามันเป็นงานสาธารณะซึ่งรถสาธารณะทุกคนไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์วินรถ3ล้อรถตู้บริการสาธารณะรถแท็กซี่คือผมฉีดให้หมดผมมีสปอนเซอร์มานะ
โอเคได้ครับได้ครับ ครับ อ่าได้ครับ
เขาให้สปอนเซอร์มาผมก็ไม่เก็บไว้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยเจลล้างมือหรือว่าจะเป็นแมสนะครับผมได้รับสปอนเซอร์มาเนี่ยผมก็แจกให้ทุกคนเข้าทั่วถึงกันไปหมด
ครับ อืม
นะครับอันนี้ต้องฝากขอ
ครับ
ที่ประชาสัมพันธ์ต่อด้วยแล้วกัน
วันที่ 18นะโอเค
ซึ่งผมก็ทำกิจกรรมเพื่อสาธารณะไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองนะครับ
ได้ ได้ได้ครับได้ครับเอาละครับวันนี้
สังคมควรได้รับสิ่งที่ควรได้รับ
ครับ
วันนี้ผมพูดถึงไฟแนนซ์นะที่พี่ถามผมมามีกี่ไฟแนนซ์ก็เรียกว่าไฟแนนซ์ลิสซิ่งเนี่ย